ข้านี่แหละจะรวยที่สุดในโลก ตอนที่สิบแปด ระดับความรอดภารกิจ โหมดนรก รายละเอียดภารกิจ มีเวลาหนึ่งสัปดาห์ รวบรวมไว้อันดับ หนึ่งถึงสาม ของระบบทั้งหมด ภารกิจ รางวัลภารกิจครั้งนี้คือ สองจุดห้าศูนย์เก้าจุดเจ็ด พี ไม่สามารถเปิดเผยได้ แปะแฮะ รวบรวบรวม มันหมายความว่าอย่างไร แถมรางวัลภารกิจนี้ก็เป็นตัวเลขมั่วๆอีก ยังไงก็ตาม การทำภารกิจนี้ก่อนแล้วกัน เพราะยังไงก็ไม่ขาดทุนอยู่แล้ว แม้ว่าเปอร์เซ็นต์ของอาจารย์เฉินจะเป็นเฟยเฟยที่จะสูง แต่ลองใช้สายตามองทะลุดูให้แน่ใจอีกครั้งหนึ่ง ฉันไม่ได้ทำเพื่อตัวเองใช่ไหม รอยข่วนตรงหน้าขานี่ ฉันจำได้ว่าดูแบบนี้ เออ ผงน่อง เออ นี่มันไม่มากไปหน่อยเหรอ สายตามองทะลุของฉันได้ชิ้นเดียวตลอดเลย ชินเฉียน ไม่ตั้งใจฟังอะไร โมแต่มองอะไรอยู่ <laughs> ทุกคนวันนี้เรียนด้วยตัวเองไปก่อนนะ ทำคำถามค้าท้ายหมดด้วยนะ เดี๋ยวสิ อาจารย์ต้องรีบไปก่อนนะ เอ๊ะ ไม่ผิดแม่ เทียนเฟยเฟย คนที่เคยโดนด่าบนเน็ตตรงร้องไห้ ตอนที่อาจารย์เฉินร้องเหมือนเขาไม่มีผิดเลย ไม่สนแล้ว ภารกิจอะไรเข้าข้างมั่ง จะไม่มีเงิน ฉันจะไม่ให้ใครหน้าไหนทำนางฟ้าของฉันร้องไห้เด็ดขาด เธอออกไปแล้ว อย่าลืมกดดันเธออีกนะ ฉันไม่เชื่อหรอกว่าเธอจะดื้อด้านต่อไปได้ <laughs> อยากให้นางฟ้าของฉันมาเป็นของแกนั่นหรอ คุณหมอคะ เรื่องเงินฉันจะมาหาจ่ายคุณหมอให้ครบให้ได้ค่ะ ช่วยผ่าตัดคุณพ่อก่อนได้ไหม ไม่ใช่ไม่อยากช่วยนะ แต่ครั้งนี้ ก่อนที่พวกเรา ก่อนพวกหมอหลายๆคนก็รวมเงินกันจ่ายค่าผ่าตัดให้กับพ่อของเธอครั้งหนึ่งแล้ว แต่ครั้งนี้พวกเราจนปัญญาจริงๆ คือกินข้าวเป็นเพื่อนอาจารย์โจ มื้อหนึ่งห้าหมื่นบาท รีบตอบตกลงซะ ห้าหมื่น คิดได้แล้วสินะ ถ้างั้นพ่อของเธอคง <laughs> ก็ไม่รู้สินะว่าเธอจะทำตัวสงวนตัวนักหนาทำไม ตอนที่ทำสัญญากับเธอก็ดูไม่ออกว่าเธอจะดื้อด้านขนาดนี้ ใบหน้าดีๆแบบนี้ฉันคงปล่อยไปได้อย่างไรล่ะ อืม โดนสักหมัดหน่อยมึง ตุ้ม เอ๊ะ ความพูดไร้สาระเยอะแยะจริงๆเลยนะเนี่ย ไปครับ เอาหูของพวกนายมาฟังให้ชัดๆหน่อยดิ นี่คือผู้หญิงของฉัน โอ้พระเจ้า หลินเทียนประกาศความเป็นเจ้าของแล้วเหรอเนี่ย สามารถติดตามเพจผู้แปล Fanta ผู้แปลได้นะครับ ขอขอบคุณครับ